มาพี่น้อง สมควรแก่เวลาแล้วครับผม เอามาเฮ็ดไก่ ต้มโคกันครับผม นี่จะเป็นไก่ที่พรานขาวหมักไว้นะครับผม หมักไว้พร้อมกับไก่ย่างไก่ที่ไปอบโอ่งครับผม แต่ตัวนี้แยกออกมาจะต้มน้ำโคกครับ ใส่กำลังงามครับโลเคิง สวยๆ ใบตะไคร้ยัดเลยครับ หอมหอม พอยัดเสร็จเรา ขออนุญาตทายหมอด้วยครับผมหมอนี่มันที่ใหญ่โพด น้ำมันจะบ่ทั่วถึง ใหญ่โพด พรานขาวสิเปลี่ยนมาใส่หมอน้อย หมอน้อย เอาหัวตะไคร้ ลงห้องก้นหมอกันครับ นี่แล้วก็ไก่เฮาลงไป ไก่ลงไปได้ที่แล้วก็ น้ำที่เหลือจากหมักนี่ เดี๋ยวพรานขาวจะใส่น้ำโคกนะครับ ล้าง ล้างแล้วก็ทายลงในหม้อในหม้อน้อย ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ออกมาเป็นแบบนี้ ปิดฝา ปิดปิดฝา เสร็จแล้วก็จะมาตั้งเตาบ้านๆเตาโบราณเท่านี้ครับผม ตั้งกับเตาโบราณเท่านี้ละ เตาฟืนเท่านี้ โอ้ หม้อดำปิดปีครับ หม้อดำมืดเมียดาแท้ๆมือนี่ เอาหม้อมาตั้งเตาไฟเตาฟืนหม้อดำมืดครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เป็นยังไงแน่ล่ะไก่ต้มน้ำโคก อ๋อน้ำเริ่มเหนียวแล้วครับ น้ำเริ่มเหนียวแล้ว น้ำเริ่มข้นเริ่มเหนียวแล้วอีกแป๊บนึงก็น่าจะใส่ได้ครับผม เดี๋ยวไว้มาเปิดเมืองใหม่อีกรอบนึงครับผม อ่ะสมควรแก่เวลาแล้ว มาลุ่นไก่ต้มน้ำโคกน้ำกันครับผม มันจะเป็นยังไง โอ้ น้ำกันแห้งลงเหนียวดีแล้วครับผมน้ำโคกเหนียวเป็นน้ำเชื่อมแล้ว น้ำโคกเหนียวเป็นน้ำเชื่อมแล้ว สุกแล้วครับผม สุกแล้ว เดี๋ยวมาลุ่นมาชมน้ำกันครับ หน้าตาจะเป็นยังไง ปีกขาดครับ หนูเป็นยัง ครับพี่น้อง ไก่ต้มน้ำโคกครับ ไก่ต้มน้ำโคก หอมหอมยั่วๆฝีมือพรานขาวครับผม ฝากติดตามนั้นด้วยครับผมพรานขาวบ่าวอีสาน หมานหมานคือเก่าครับผม